ตอนแหไม่ได้ เอาได้เอา
คน คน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 เราต้องมีความสุขบ้าง
ฮะ ไม่พูดละจีวะจีวะกลัวแล้วจีวะกลัวแล้ว
ไล่มาฝั่งนี้ดีกว่ามั้ง
คนเราคนเราคนเราต้องมีความสุขบ้าง
ไล่มาฝั่งนี้ดีกว่ามั้ง
พี่พี่ลมไปไปไป ไอ้จีวะกลัวแล้วตะคืนน่ะมันต้องพูดนะมันคืนน่ะจีวะกลัวแล้ว
ว่ากลัวเลย
โอ้โหจีวะกลัวแล้วตะคืน
น้ำยังไม่ลึก น้ำไม่ลึก
จะได้มันสูบได้แค่นี้เองเนาะ
คนเราต้องมีความสุขบ้าง
สุกทุกวันไม่ต้องพูดตอนตอนกลางคืนนะ
คนเราต้องมีความสุขบ้าง
ระ ระวังเหมือนพุ่มนะ ใช่ จริงๆนะว่าไม่จริงโอ้โห
เจอแล้วรอบแรก
ผมไม่เคยเจอขนาดนี้เลยนะ
ไปฝั่งนี้บ้างที่นี่
คนเราต้องมีความสุขบ้างจิวะจิวะเร็วเร็วจิวะ
มีน้ำแข็ง มีเบียร์ มีนี่มีน้ำแข็ง มีเบียร์น้ำแข็งเบียร์เหลือหนึ่งโล แล้วข้างในอีกครึ่งโล โอเค
อร่อยแล้วนะ
ก็อันนี้ย่างก็อร่อยเนาะอร่อย เดี๋ยวก็อร่อย
ปลาไม่มีเกล็ดแต่ย่างอร่อยกว่าปลามีเกล็ด
โอ้
มึงกินเลยปรากฏน่ะ
เออว่ะเออน่า
มันจะออกคนละอย่างกันนะปลาปลาปลามีเกล็ด
ปลาดุกนาปลา
ปลา
ใบตองห่อๆแล้วย่างก็หอมใบตองอีก
ดุกนานะย่างอร่อยนะ
เหลืองเลย
สายพันธุ์
เออนะทางนู้นปรากฏนะ
เออจะมีแข็งหน่อย
ชอบนี่นักหวย
ก็ตับบ้านที่โคตรหัวจักเฮ้ยกูไม่หัว
อืมปลาขาวปลาขาวเต็มถังนี่ดูดูดูนี่นี่ปลาช่อนปลาหมอ นี่ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ ตัวนี้มีไซส์เกือบสองโลหรือสองโลกว่าแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรใหญ่เลยปลาช่อน เยอะใหญ่ ฝีมืออ่อนก็ได้
เดี๋ยวบุรีมาแล้ว
คือจะว่ามันนอนอย่างเงี้ย
ให้ลูกช่วยอะไรลูก
เออนอนไง.